ช่างกำลังสางขนให้กับทองม้วนนะครับ ขนทองม้วนจะมีขนที่ตายแล้ว แต่ว่ายังไม่หลุดร่วงออกไปจากตัวนะครับ เต็มเลยเห็นไหม ขนพวกนี้มันจะไปฟุ้งกระจายเต็มห้องนะครับ ถ้าเราไม่สางออกสัปดาห์ละครั้งเนี่ยมันก็จะติดอยู่กับตัว แต่ว่ามันก็จะไปหลุดร่วงเอาติดเสื้อผ้าติดโซฟา ฟุ้งกระจายเข้าสู่ระบบทำความเย็นในพัดลม หรือว่าติดตามเสื้อผ้าเข้าจมูกเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสางออกให้เพื่อไม่ให้ขนพวกนี้มันสะสมเยอะๆนะครับ ไม่งั้นจะเป็นการสะสมความชื้นไว้ที่ผิวหนังและขนทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็เกิดผื่นแดงผื่นคันได้นะครับ อุปกรณ์การสางของพี่ช่างมีเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็น แปรงแบบหนึ่งนะครับที่ใช้ในการเก็บเอาขนที่พร้อมที่จะหลุดร่วงหรือว่าขนตายเนี่ยออกจากตัวน้องนะครับ เห็นไหมอุปกรณ์พี่ช่างนี่ ถ่ายให้ดูแต่ละแบบนะ เห็นไหมครับ อุปกรณ์เยอะแยะเลยที่ใช้ในการ สางขนให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับ ใช้ในใช้หลายรูปแบบเลยครับในการสางขนให้ สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ รับอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนัดหมายกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับรายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ มีทั้งอาบน้ำสางขนอาบน้ำตัดขน ตัดเล็บเช็ดหูนะครับ บริการกำจัดเห็บหมัดก็มีติดต่อสอบถามได้ครับ เราไปดูโซน อาบน้ำกันเห็นไหมน้องกำลังอาบน้ำอยู่ เราหมักแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรที่ช่วยดูแลผิวหนังและขนให้น้องนะครับ เป็นสูตรของร้านน้องหมาน้องแมวเอง อันนี้ผสมน้ำหนึ่งส่วนต่อแชมพูหนึ่งส่วนต่อน้ำสิบส่วนนะครับ หมักไว้บนตัวสุนัขและแมวเพื่อที่จะลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดไรนะครับ ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนได้ด้วย นะอันนี้ใครสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรสูตรทางร้านน้องหมาน้องแมวติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีจัดส่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ